สบายดีพี่น้อง อันนี้คือสิบ่เป็นบั้งไฟแสนดอกพี่น้องเอ้ยบั้งไฟห้าหมื่นเนาะ บั้งไฟห้าหมื่นมาแล้ว ตอนนี้เกียมเก็บเงินอีกแล้วตอนนี้เกียมเก็บเงินอีกแล้ว เอาเอา เฮ็ดเฮ็ด โอ้โอ้ บั้งไฟก็สิบ่ได้ขึ้นผู้ญาติเงินก็ญาติบ่ได้เอาพี่น้องเอ้ยเอ้า เออ น้องนี่เนี่ยเป็นน้องเป็นน้องร่วมพี่น้องเอ้ยร่วมทุกๆปีอะไร แมบทุกปี น้องนี่ ผู้จูดก็จูดไปพี่น้องผู้ลงน้องก็ลงไป น้องกับน้องคุ้ยแม่ไปได้พี่น้องเอ้ย ญาติเงินอีกแล้วอ้าว ญาติเงินกันอีกแล้วพี่น้อง เอาเอา เอา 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 โอ้ลงต้มกันลงกันพี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาลงอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว จูดกระจูดไปแหวกลงกระแบก
สมพงษ์พร ขึ้นไปแล้วสมพงษ์พร เฮียเบิด เฮียเบิดครับสมพงษ์พรบริษัทจำนายลูกหมู นะบริษัทจำนายว่าจะเป็นหัวอาหารเออหัวอาหารความมังใหม่เอออันนี้นะไปเอาน้ำพันได้นะ ขอความสงบเด้อไปเลยนะ
ห้องพี่น้องเอ้ย บังไฟกำลังขึ้นหา บ้านม่วงไข่เมืองชัยภูทองพี่น้อง มาสองคนเลยมื้อนี้ ลุย มากับน้องน้ำ ไฟสิขึ้นแต่ว่าคนหามลงตมกับบ่สนพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
ยังหามลงตมเลย
ตาตามคนตาเออ โอ้ยถ้าตามก็ดี
ปิดก่อนปิดก่อน
เออไอ้น้องปกติปกติเอามาทำงานตาดีเลย
ปิดก่อนปิดก่อน
อ่าหักษาความปลอดภัยหน่อยเด้อทั้งห้างน้อยเด้อทั้งห้างน้อยนั่นหักษาความปลอดภัยให้เด้อไอ้น้องปกติกับพ่อเอาตั้งไฟใหญ่เกินห่างก็ให้เอาขึ้นเด้อ อ่าว่า เอาขึ้นไปแล้วจะเป็นอันตรายเด้อพี่น้องเออ อ่า อ่ะผลหาแก้วผลหาแก้วผลหาแก้วเออลงมาแล้วสงพงพามสงพงพามเด้อพี่น้องเด้อสงพงพามเออคนแจกอีกแล้วผลหาแก้วลังลงมาเทลงมายาวยาวยาวเออผมว่าจิตตีเอา อันตะพอ เออ เออสงพงพามสงพงพามเออมาทุกปีเพิ่นว่าสงพงพามนี่เออยับออกไปเลยเล็กเล็กน้อยเออ ยับออกให้แน่ ยับออกมาอีกยับออกมายับออกมา อ่ะ สงพงพามเออ
ฮัลโหลฮัลโหล
ตั้ง ให้ถวาย
เดี๋ยวเราตัดสมพงษ์พาม กำลังจุดถวายจุดพญาแถน จุดเอาโซ่ จุดเอาไฟ จุดเอาวาสนาปีนี้จะได้
พี่ลี่
คนไปแล้วคนมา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 ไป ไป เออ
อายุดีมีแห้งเลย
พี่ลี่เลย
ความเจ็บยังไม่ได้ความไข่ที่นี่เออไปแบบนี้ลำใจไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ
โปรยเงินอีกแล้วพี่น้อง โปรยเงินอีกแล้วโปรยเงิน โอ้มาเบิ่งหยังดอกพี่น้องมาเบิ่งครับ สำหรับน้องขี้ต้มก็อาบกันต่อไปพี่น้องเอ้ยผม
อาทางนี้เจ้สารนะเดินทางมาจากประเทศ เออ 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 มาจากประเทศ เออ เอาเมื่อใช่ไหม เอาให้ได้ให้นะเอาคุณโลหะพ่อท้องมาเล็กมันได้เกี่ยวกับบ้านล่อคุณเลย ตั้งไทยไข่ห้าไทย เออเฮียไทยกาจางมาแล้วเฮียไทย ตั้งสิ่งนักข่าวนี่เฮียไทยมา เฮียไทยมา
ผมนี้จะ
มาจากบ้านไทยปาเงียง เออ เอามาไทยได้ ตั้งไทยได้คุณหานี่ถือว่านักตั้งไทยแข่งขันมา
เอาจะพ่อด้วยพ่อ
เออพ่อ
จะพ่อ
เราคุณนักเออเบอร์เกิดตัวคุณนักขาทั้งเรา
จะพ่อจุด
หาเฮียยัง เจ้สารระทางตรงนี้เตะกันแล้วเตะกันแล้ว
เฮียเงียงเจ้สาร
เออ เออเฮียเฮียระทั้ง
เฮียเงียงเจ้สาร
เจ้สามเจ้สาม
โปรยเงินอีกแล้ว
เจ้สารเอ้ยจับมาเฮ้
ราคาบ้านเรา
อาเพ
พระบาท
อาเพ อาเพเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตโปรยทานโปรยอาชีพโปรยอาชัยโปรยอาบุญโปรยอาวาสนาขอให้ครอบครัว ทางเทวีเจสาร เจสารสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่ดีมีแรงหาเงินหาทองขอให้ร่ำขอให้รวยตลอดไปสาธุสาธุ
บาทางนั่นนี่ อ่ามันนี่เพชรนังอยู่หันเลยไปเลยมาเลยเลยนะเออเพชรนังกอดคุณต้องเข้าไปนับเลย เออ อาเชิญลงมาได้แล้วนี่พ่อแล้วเออเล่นเล่นเข้าไปร่างไฟล้านนั้นทั้งหลายร่างไฟแสนหลายพี่น้อง
ไหนก็ยามเป็นไหนก็ยามเฮียเป็นมี เฮียเป็นมีเจสัน เฮียเป็นมีเจสัน
พร้อมระเบิดคณะกรรมการให้
เฮียเป็นมีเจสัน
ทีมงานบังไฟเย็นแน่นะเลย
เป็นเย่เป็น
ลูกหลานทั้งก็บอกใครๆไปเลยราชนี
โอ้ เอาใจขอให้ครอบครัวเฮียบุญมีเจสัน มีสุขภาพแข็งแรงหาเงินหาทองให้ร่ำให้รวยน้ำแต่ปี โอ้ยมาแสนต่อ
ลาบริษัทเลยเลยเลยเสียงเลยท่านมุกไปทางไหนโอ้โหหากันได้เลยพระเจ้าผมอยู่บนเส้นฟ้า ไปขอโทษขอรับไปขอเสียงโซ่เสียงโซ่เสียงสตาอยู่บนฟ้า มากันนี้
ไป โอ้ตัวนี้ผมให้ ไป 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 ไปเรื่อยไปเอาซิ
มาถวายมาขอบุญขอคุณนำเจ้าปู่บ้านเมืองโพ นั้นให้มีแต่แต่
คืนคำที่พยานแก้วจูถวาย แม่นบอแม่นบอ แม่นบอเฮ้ย แม่นบอตัวนี้มาจากที่ต้องประกาศเลย เอาคืนคำที่พยานแก้ว เอาเสียงมากระลุงแทนกันเด้เสียงมาเด้ คืนคำที่พยานแก้ว คืนคำที่พยานแก้วจูถวายเฮียติง เฮียติงเจ้คอน เฮียติงเจ้คอนจูถวายจูถวายพระแทนพระคุณพระเจ้าขอให้ครอบครัวเฮียติงเจ้คอนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่นี้ขอให้เจริญเจริญหน้าที่กันนะ
อ่าดูนะบอกกันได้ได้ได้
ไป
ระมัดระวัง อ่าลูกหลานเอาเนาะไปแล้วมาดูบริษัทตลาดทางเฮียใหญ่ใจดีเอา เฮียติงและเฮียขึ้นขึ้นขึ้นพระเจ้าแก้วมาขอบุญขอโชคขอวาสนานำเจ้าปู่แม่ของใครเอาอีกปีหนึ่งเออว่าที่โชคเอาสี่ร่ำสี่ด้วยต่อไป
เฮียติงเฮียติงเจ้คอนเฮียติงเจ้คอน สาม สอง หนึ่ง
ไปใส่วันนี้ไปใส่
ไป
ไป ตึงไปเลย ไป ทางทางเล็ก อ่าแต่งานแต่งานบังไฟงาน
เมื่อละพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อ เมื่อแล้วเมื่อแล้วค่ำแล้ว
ไปแบบบ้าไปมาเรื่อยซื้อๆมาเลย